พูดถึงเรื่องดอกเบี้ยเมื่อวานนี้ธนาคารประเทศไทยมีความมุ่งมั่นมาก คือไม่ลด อย่าใช้คำว่าคง
ค่ะ
ไม่ลด ไม่ลดโดยระบุว่ามันสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจซึ่งกำลังดีขึ้น
แนวโน้มดีขึ้นชัดเจน ให้เหตุผลนี้นะคะ
คือเหมือนอยู่กับโลกคนละใบเลย
กับรัฐบาล
อ่ะถ้าฟังก่อนหน้ารัฐบาลกับผู้เกี่ยวข้องนี่ขนาดเมื่อวานนี้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยยังมาออกมาบอกเลยน้องไบรท์
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นคุณเกรียงไกรเทียนุกูลหรือเปล่า
ใช่คุณเกรียงไกรค่ะ
ประธานสภาอุดเนี่ย ว่าผลที่คงดอกเบี้ยหรือไม่ลดดอกเบี้ย
มันจะส่งผลต่อต้นทุนทางการเงินของผู้ประกอบการค่ะ ต้นทุนก็คือจะอยู่ในระดับสูงต่อไป โดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แต่ก็มองว่าการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ยังไม่ได้ส่งผลกระทบกับการลงทุนใหม่ให้มันต้องชะงักนะคะ เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยที่เอามาตัดสินใจเท่านั้นสำหรับการลงทุนใหม่
อืม
แต่ว่าสำหรับ
อืม
เอส เอ็ม อี เนี่ยกระทบแน่นอนก็คือต้องแบกรับต้นทุนที่สูงต่อไป
อืม
ถ้ามองในแง่ขีดความสามารถในการแข่งขัน ท่านประธานสอทคุณเกรียงไกรบอกว่าแน่นอนว่าพอต้นทุนมันสูง มันก็จะกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
อืม คือ เหมือนเราอยู่โลกเดียวกันไหม ต้นสัปดาห์ยังถกกันอยู่เลยอ่ะ ถึงขนาดต้องเกิดครม.เศรษฐกิจจำได้ไหม ประชุมมาครั้งที่สองแล้ว
ค่ะ ว่าเราโตต่ำสุด
โอ้ยมันไม่ได้แล้ว
ในอาเซียน
เออขณะเดียวกันเมื่อวานนี้แบงค์ชาติบอกดี
แนวโน้มด
ทบทวนหน่อยก็ไม่เลวนะน้องใบนะ
ี คุณปิติดิษยทัศน์ค่ะ
อ่ะ
ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้แถลงนะคะมติกนง.อย่างที่เราทราบ
อืม
หกต่อหนึ่ง พี่ยุทธไม่ให้ใช้คำว่าคงให้ใช้คำว่าไม่ลด ไม่ลดอัตราดอกเบี้ย
เออพี่ให้ใช้คำว่าไม่ลดอย่าไปใช้คำว่าคอมันฟังยาก
ก็คืออยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากกนง.มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยแนวโน้มดีขึ้นชัดเจน
อืม
แล้วก็ไล่เป็นไตรมาสเลยค่ะ ไตรมาสแรกขยายตัวเพิ่มขึ้นจากระยะเดียวกันของปีก่อนเนี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ไตรมาสสอง หลังจากที่เห็นตัวเลขของเดือนเมษาแล้วก็คาดว่าจะขยายตัวได้มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ไตรมาสสาม คาดว่าจะขยายตัวได้ สองเปอร์เซ็นต์ ปลายๆ มาจนถึง สามเปอร์เซ็นต์
อืม
และไตรมาสสี่ คาดว่าจะขยายตัวได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นในภาพรวมทั้งปีแบงก์ชาติคาดว่าประเทศไทยเศรษฐกิจปีนี้จะขยายตัวได้ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ปีหน้าจะขยายตัวเป็น สามเปอร์เซ็นต์
นี่ แล้วยังไง
แนวโน้มดี แล้วก็บอกนะคะว่าการประเมินเศรษฐกิจปีนี้อย่างที่ออกมาแบบนี้เนี่ยแบงก์ชาติได้รวมการขยายตัวเพิ่มขึ้นจากการใช้จ่ายและการลงทุนผ่านงบประมาณแล้ว
อืม
ส่วนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่เดี๋ยวปลายปีก็จะมีดิจิทัลวอลเล็ตใช่ไหมคะก็จะเป็นปัจจัยเชิงบวกที่จะมาช่วยเพิ่มการขยายตัว
อืม
โดยมองว่าถ้ามาตรการกระตุ้นของรัฐบาลมีผลดีปลายปีนี้ช่วงไตรมาสสามอ่ะอาจจะขยายตัวเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้
อืม
เออ ปีนี้ทั้งปี ปีนี้ทั้งปีอาจจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้
คือไตรมาสสี่จะร้อนแรงมากเลย
ใช่ ยิ่งมี ดิจิตอลวอลเล็ต อะค่ะ จากที่แบงก์ชาติคาดการณ์ว่าปีนี้ทั้งปีจะอยู่ที่ สองจุดหก ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าร้อนแรงและงบ เอ่อ เขาเรียกอะไร มาตรการของรัฐบาลมีผลดีอาจจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้
นี่ท่านผู้ชมดูดีๆฟังดีๆอย่างที่ว่าไป
บอกกนง.ส่วนใหญ่เห็นว่าอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มเข้าสู่ศักยภาพและการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจและการเงิน
อืม อืม
อ่ะเท่ากับว่าตอนนี้สอดคล้องกับการขยายตัวของทางเศรษฐกิจนะคะ ดอกเบี้ย
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจในระยะต่อไป
อืม
พูดแบบนี้ก็คือครั้งหน้าอาจจะลดได้ หรือไม่
กี่โมงอ่ะไม่ใช่เดือนไหน
<laughs>
ใครรู้มั่งเดือนไหนนี่ปีนี้สองรอบ
ยังไม่ลงเลยค่ะ
อันนี้ยันกันเนี่ยอย่างหนักแน่นแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่
ปีนี้สามรอบแล้ว ตั้งแต่กุมภาด้วยใช่ไหมรอบหนึ่ง
ฮะ กุมภา
กุมภาก็
คงดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยมติ
ห้าต่อสอง
สิบเมษา
ห้าต่อสอง
สิบสองเมษาอ่ะสิบสองมิถุนา
หกต่อหนึ่ง
หนักแน่นขึ้นอีก
ก็ ก็คือเดิมห้าท่าน
คือไอ้ที่เคยคิดว่าห้าต่อสองจะเป็นสี่ต่อสามไหมหรือจะเป็นสามต่อสี่พลิกมาเลยเสียใจด้วย
หกต่อหนึ่งค่ะ
หกต่อหนึ่ง
ก็คือท่านที่เคยเห็นว่าควรจะลดดอกเบี้ยค่ะ พอมารอบนี้ท่านก็บอกว่าคงอัตราดอกเบี้ยไว้นั่นแหละ
อ่ะ
ดีแล้ว
นี่
ค่ะ
เป็นภาพที่ถึงบอกท่านผู้ชมว่ามันน่าสนใจนะเอาเป็นว่ามองในมุมแบงค์ชาติทุกอย่างกำลังเดินไปสู่จุดที่ดีเดินไปสู่จุดที่ดีขออนุญาตดูตรงนี้สักนิดหนึ่งอ่านี่นี่นี่อธิบายนะในมุมแบงค์ชาตินะฟังอีกทีนะอ่ากนง.มีมุมมองคล้ายเดิมจากการประชุมรอบก่อนเมื่อเดือนเมษาที่คาดว่าเศรษฐกิจไทยยังขยายตัวอยู่ที่ สองจุดหก ในปีนี้และถ้าดูแรงส่งถือว่าระดับที่ดีดูการขยายตัวเศรษฐกิจไทยประเมินว่าไตรมาสแรกที่ออกมา หนึ่งจุดห้า ไตรมาสสองจะเติบโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ คือไตรมาสนี้นี่คือเดือนสุดท้ายของไตรมาสสองมิถุนายนไตรมาสสองจะเติบโตราว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องต่อไปในไตรมาสสามใกล้ระดับสามเลยนะ
ค่ะ สองปลายๆใกล้ๆสาม
แล้วพอไตรมาสสี่เนี่ยสามเปอร์เซ็นต์ ใกล้สี่เลยโอ้โหค่อนข้างร้อนแรงอย่างที่เราไม่ค่อยเห็นกันมานานด้วยนะถ้าเป็นอย่างที่แบงก์ชาติบอกขณะที่องค์ประกอบเครื่องยนต์เศรษฐกิจปีนี้แบงก์ชาติคุณปิติบอกสมดุลมากขึ้นการส่งออกเริ่มบวกมากขึ้นในปีนี้ การบริโภคเอกชนจะมีบทบาทน้อยลงบ้าง ถ้าดูภาพเศรษฐกิจไทยปีหกแปดอันนี้ปีหกเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ข้ามไปอีกปีหนึ่งเลย คาดว่าจะขยายตัวใกล้เคียงกับระดับศักยภาพ สามเปอร์เซ็นต์ ที่แบงก์ชาติมองไว้ เอ่ออันนี้ต้องขออนุญาตมองไม่ตรงกัน ถ้ามองในมุมรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยพยายามจะบอกว่า ทุกวันนี้ จี ดี พี โตต่ำกว่าศักยภาพตลอด ไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็โตต่ำกว่าศักยภาพ ของเพื่อไทยเขาต้องเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้า ใช่
ถ้า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าต่ำกว่าศักยภาพ
ค่ะ
เราโตได้มากกว่านั้น ขณะที่แบงก์ชาติบอก อ่ะประมาณนี้แหละ
นี่แหละตามที่คาดการไว้เลยมองไว้เนี่ยตามศักยภาพแล้ว
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณศักยภาพศักยภาพแค่นี้ เข้าใจไหม แล้วยังไงต่อ ภาพรวมเศรษฐกิจไทยที่กนง.ประเมินไว้ใกล้เคียงเดิมมาจากเครื่องยนต์หลักคือท่องเที่ยว
ที่เริ่มกลับมาเร่งตัวขึ้นค่ะ
การบริโภคเอกชน
คาดว่าช่วงที่เหลือปีนี้ต่อไปถึงปีหน้าเนี่ยอาจจะชะลอลงบ้าง คล้ายๆจะเข้าสู่ภาวะปกติ มันก็สอดรับกับการท่องเที่ยวและภาคบริการที่ค่อยๆกลับเข้าสู่ระดับที่ปกติ
แต่ตัวที่สามที่ชัดเจนขึ้นในสี่เดือนที่ผ่านมาคือการลงทุนภาครัฐที่มีผลกระทบหนักจากงบประมาณล่าช้า แต่กลับมาเบิกจ่ายได้ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใกล้เคียงและสูงกว่าปีหกสาม
สูง ค่ะ
ที่มีการเบิกจ่ายงบล่าช้าในครั้งนั้น ถ้ามองไปข้างหน้าเส้นปีงบประมาณหกเจ็ดคือภายในกันยาปีนี้เนี่ยน้องไบรท์
คาดว่าจะเบิกจ่ายได้ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซึ่ง
น่าจะกลับไปเบิกจ่ายใกล้เคียงหรือสูงกว่าปี หกสาม ที่ผ่านมา
ขณะที่นี่คือสัญญาณบวก
ที่ทำให้กนง.มั่นใจมากขึ้นค่ะ ปัจจัยเสี่ยงอาจจะมีไม่มากเท่าที่มองเอาไว้จากต้นปี
สัญญาณบวกอีกด้านหนึ่งที่คุณปิติบอกก็คือ
ภาคส่งออกและการผลิตค่ะ ดังนั้นโดยรวมเนี่ยมันสอดคล้องแล้วกับการคาดการณ์เศรษฐกิจไทย คาดการณ์ว่าปีนี้ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และปีหน้า สามเปอร์เซ็นต์
อ่ะทั้งหมดนี้ก็แล้วแต่ เราก็ ต้องเชื่อสิ เพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไร ก็ตกลงถ้าฟังดูคงไม่บานปลายหรอก เพราะคุณเศรษฐาก็ไม่พูดแล้วนี่เรื่องลดดอกเบี้ยใช่ไหม
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะว่าชี้นำ เดี๋ยวจะว่าก้าวก่าย
รัฐมนตรีคลังก็บอกทำงานสอดประสานกันแล้ว แบงค์ชาติเมื่อวานนี้ก็บอก
ค่ะ
ทำงานสอดประสานสอดคล้องกัน มีหน้าติดต่อคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลจะมาถามเรื่องนี้ซะหน่อย
น่าจะประชุมอยู่มั้งคะ
ไม่รับสาย
หมายว่าประชุม
ปกตินี่ ฮะ อะไรนะ ไม่รับสาย ไม่อย่างนั้นอาจจะติดประชุม ไม่อย่างนั้นปกติถ้าเรื่องนี้นี่ไม่ถามยังอยากพูดเลย จำได้ไหม
เบรกกับคันเร่งไงคะ แล้วเครื่องยนต์ก็จะพัง
อ่ะท่านผู้ชม